โอเคครับ มาอยู่กระดาน 9x9 นะครับเวลา 15 วินะครับ ต้องรีบเล่นละเวลาอ่านหมากแทบไม่มี ลงลูกสูตรอย่างเดียวจะได้ไม่มึน 15 วินะครับ ลงเม็ดหนึ่งก็กลับมา 15 วิใหม่เหมือนเดิมก็โอเคอยู่ โอ้จะเอาตายเลยเหรอเนี่ย คุณจะเอาผมตายเลยเหรอเนี่ย เชิญ อยากฆ่าฆ่าไม่เป็นไร พูดผ่ามาตรงนี้แย่เนี่ยเสียหาย2จุดไม่ดีเลย แต่ไม่เป็นไรตรงนั้นรอดละ เอาตรงนี้ให้รอดพอ เดินมาตรงนั้นเหรอ โอ้ฉลาดว่ะ เล่นดีซะด้วย โดดนี่เข้าไปรอดไหมเนี่ย น่าจะรอดอยู่ เหมือนจะใหญ่มากนะครับของเขาเนี่ย นี่เข้าไปเป็นไง เอาได้ไฟกัน หมากแข็งนี้ถ้าเกิดว่ากินไม่ได้นี่คือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ของผมเนี่ย อ่านหมากสู้แล้ว15วิอ่านทันไหม ยังไงมาเอารอดตรงนี้ไปก่อน โอ้จับตะภาพในไห น่าโดนกินอยู่เหมือนกันนะ ผมเนี่ย3 4 5 4ชนะสิ1 1 2 3 4เรารอดไปส่วนหนึ่งเรารอดกินทั้งหมดโอเคเคลียร์ ชนะละ โอ้ยจะตายไหมเนี่ยเชฟนี้เนี่ย เอาชัวร์ไว้ก่อน เอาชัวร์รอดไว้ก่อน ขอรอดเพียงพอแล้ว แค่นี้ชนะแล้ว เดินทำไมวะ เมามาก ตรงนี้ใหญ่ ตรงนี้ใหญ่ โอเคครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ ที่จริงแล้วยังมีท่านี้อยู่นะครับ คือจริงๆในเกมจริงเนี่ย ผมจับกินขาวกลุ่มนี้ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เม็ดเนี่ยดำเดินที่เนี่ย ขาวยังมีเม็ดนี้อยู่นะ ซึ่งเป็น tesuji ถ้าพูดแบบภาษาทั่วไปก็คือเป็น เขาเรียกว่าไงนะ ไม่แน่ใจละจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าภาษาไทยที่เรียกกันในกลุ่มเนี่ยก็จะเรียกกันว่าผีหัวโตนะครับ ซึ่งขาวเนี่ยเล่นท่านี้ได้นะครับ จับมาอัตลิกิน อัตลิปิด ลดลมหายใจ อะไรอย่างเงี้ย พอลดลมหายใจนี้เสร็จแล้วก็ ต่อไปเนี่ยคือ ขาวเหลือ4ลมใช่ไหมครับ ส่วนดำเหลือแค่3ลม ตรงเนี้ยดำก็จะตายนะครับ ไม่สามารถชนะ capturing ตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไม่ทันนะต้องถอยหลังก่อนก้าวหนึ่งเดินตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะลัดลมแล้วนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ต่อ2นะครับ ลองถ้าไม่ต่อ2ดู แค่อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ไม่น่าได้ฮะอย่างนี้ขาวไม่น่าจะกินดำได้เพราะว่า พอเราเดินต่อ2มาตรงเนี้ย ต่อ2ขาวมาตรงเนี้ยมันทำให้ขาวเนี่ยมาอัตลิตรงนี้ดำได้ ไม่งั้นมันต้องเดินเพิ่มอีกลมหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดู สมมติแค่นี้อัตลิปิด มีกี่ลมครับ ตอนนี้1 2 3 4แล้วตรงนี้มีเวที่5นี่ต้องเดินมาตรงนี้อีกอ่ะต่อมา5อันนี้ไม่ได้ช่วยลดลมหายใจดำนะครับ กลายเป็นว่า เขาเรียกว่าอะไร forcing move force เม็ดเข้าไปอย่างเงี้ยไม่เพียงพอต้องเดินต่อมาอีกเม็ดนึงตรงนี้ด้วย ครับผีหัวโตนะครับ ไม่รู้ใครตั้งนะครับเรียกกันมาตั้งแต่เด็กๆละ ทำให้หมากดำลดลมหายใจลงไปอีกลมหนึ่งครับ โจนี้นะครับกินได้นะครับ ถ้าเล่นตามปกติก็สบายเลยนะครับ ดำเล่นง่ายเลยครับ ก็เลยกินได้นะครับจริงๆการต่อสู้ครั้งนี้ดำไม่ชนะขาวนะครับดำแพ้นะครับโอเคขาวยอมแพ้นะครับ ดูแต้มใหญ่ๆอยู่ที่ไหน ขอดูเฉพาะแค่จุดแดงพอนะครับ มีประเด็นเยอะเหลือเกิน มีประเด็นให้ดูเยอะเหลือเกินนะครับเกมนี้ ประเด็นแรกนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ขาวเดินนี่ไม่ดีนะครับซึ่งจริงก็ไม่ดีจริงๆนะ ไหนเกมจริงเขาเดินไหนเขาเดินเส้น2เลยแปลกดีแทนที่จะเดินตรงนี้เนาะ เวลาน้อยอาจจะคิดไม่ทัน เข้ามาที่นี่ดีกว่าที่จะเดินตรงนี้หูตรงนี้-9เลยอะเยอะมาก เดินตรงนี้แล้วไงต่อ เล่นมาตรงนี้ครับ3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ11ครับ12ครับ13ครับ14ครับ15ครับโอ้โห บู๊กันสุดฤทธิ์นี่อ่านหมากกันมาขนาดเนี้ย บางที9คูณ9มันอ่านไม่ทันนะ15วิเนี่ย ใครได้ใครอะไรบ้างนะเนี่ย ถึงตรงนี้นี่คือดำน่าจะพยายามจับกินกลุ่มนี้เนาะแต่ขาวก็แข็งยังไม่ได้กินได้ง่ายๆก็ฟอสออกมาได้ครับ มาตรงนี้ทำกินตรงนี้ไปขาวได้มาตรงนี้นับแต้มกันนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแต้มที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นที่ไหนเนี่ยโอ้ผมไปรับนะครับซึ่งเป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับ โอ้ยังไม่ต้องรับตรงนี้ตรงนี้ใหญ่กว่าซะอย่างนั้นนะครับให้เขาตัดไปได้ตรงนี้มีโอกาสรอดใช่ไหมเนี่ย ซะอย่างนั้นขอดูหน่อย มันต้องอ่านหมากเยอะอะ มาเกมยากๆเงี้ยพออ่านหมากเยอะแล้วมันก็ วุ่นวายนะเล่นผิดทีคือมันแพ้เลยครับอ่านหมากไม่ดีเนี่ย กินไม่ได้ออกไม่ได้อะไรเงี้ย8 9 10 11นะครับ12ครับตัดครับ13ครับต่อครับปล่อยเลยปล่อยไหลเลย14ครับจับยังไม่กินนะไม่อยู่นะ15ครับ16ครับ คือถ้าจะ เดินอย่างเงี้ยต้องคิดเยอะๆมากๆเลยนะครับเนี่ย โอเคอันนี้คืออ่านหมากรอดไปละนี่ก็รอดมาตรงนี้ดำก็ปิดขาวก็ได้ตรงนี้แต้มแล้วครับใครนำใครตามนะครับแต่คือตรงนี้ก็คือขาวได้ใหญ่แต่ว่า ขาวก็โดนกินกลุ่มนี้นะครับขาวสละ4เม็ด ซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้คือเหมือนกับว่าดำชนะนะครับ โอเคมีหมากน่าจะประมาณนี้นะที่คอมเมนต์นะเม็ดนี้ใหญ่ เม็ดนี้แพ้ลบตั้ง6นะครับ น้อยกว่าขนาดนี้โอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ